หัวยังครับกลับแล้วครับพร้อมออก ถ้าน้องลงน้องลงตรงนี้แล้วใช่ไหมถ้าลงตรงนี้ก็คือจะเป็นอย่างแบบนี้แล้วใช่ไหม ก็คืออันนี้ตัวอันนี้ตีนถูกต้องไหมโอเคก็เหมือน ตัวนี้กำลังดันลงถูกไหมโอเค แฟนเหรอครับไม่ใช่ครับ เด็กเด็กตัวโตใช่ครับผม เด็กตัวโตใช่เออเริ่มปูดออกแล้วเร็วเริ่มปูดออกอีกแล้ว เนี่ยมันจะปูดออกหมดแล้ว <laughs> โอ้ยอย่าเกา คุณแม่ชอบเกาเนี่ยเป็นรอยแผลเป็น ไม่มีรอยแตกเลยสวยไหมท้องสวยนะครับ ท้องสวยไหม คนท้องสวยไหมสวยมากสวยมากค่ะ ไม่มีรอยแตกให้พ่อตามบ่อยๆนะเดี๋ยวน้องก็คลอดค่ะ คุณเจนไลฟ์กับแม่เบลอยู่อ๋อพี่เจนเหรอไลฟ์กับแม่เบลอยู่
ใช่
อ๋อเห็นอยู่ครับเห็นอยู่เข้าไปดูอยู่ตะกี้ ไปปรึกษากันดูนะ
เออนี่คนที่บอกว่าให้คุณพ่อตาม คนที่บอกว่าให้คุณพ่อตามนะ เดี๋ยวจะเปิดเปิดอัน ติ๊กต็อกคุณหมอให้ฟัง มีหลายคนบอกว่าให้คุณพ่อตามกินน้ำสับปะรดอะไรอย่างนี้นะคะ
คุณหมอเขาจะ
อันนี้คือข้อมูลที่แท้จริงอันนี้หนูให้ให้ความรู้กับแม่แม่นะ
ข้อมูล ทางการแพทย์
กับแม่แม่แต่ว่าหนูไม่ได้ติดบางคนนะทำแล้ว
อ่า
ทำแล้ว
อาจจะได้ผล
ได้ผลถ้าผีเสื้ออะไรเงี้ยทำแล้วได้ผล หลายคนก็บอกว่าได้ได้ผลนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบเป็นทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์ที่ อันนี้มายากท้องต้องสะกิดสามีก่อน <laughs> ว่า
อันนี้คือ
อ่ะทุกคนนี่ฟัง
อะไร
อายุครรภ์ครบกำหนดแล้วค่ะ แต่ยังไม่เจ็บคอท้อง
ฟัง
อายุครรภ์ครบกำหนดแล้วค่ะ แต่ยังไม่เจ็บครรภ์คลอดสักทีค่ะ มีวิธีใดนะคะ ที่ช่วยกระตุ้นคลอดได้บ้างนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ที่พูดถึงกันเยอะมากๆเลยนะคะ คือการให้คุณพ่อไปตามน้องค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าวิธีนี้ค่ะ
เออ
ไม่ได้ผลนะคะ ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ในเรื่องของการกระตุ้นหัวนมนะคะ
Yes
การแช่น้ำอุ่นนะคะ การฝังเข็มนะคะ การใช้ยาสวนถ่ายค่ะ ก็ไม่ได้ผลนะคะ ตามหลักการของวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกันค่ะ แต่ก็ต้องบอกค่ะว่าเราคงไม่ได้ห้ามนะคะ แต่ว่าข้อมูลเหล่านี้ค่ะ เป็นตัวบอกว่ามันไม่ได้ผลตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ส่วนในเรื่องของการกินน้ำสับปะรดนะคะ การนั่งท่าผีเสื้อค่ะ ยังไม่มีข้อมูลออกมาค่ะ
เก็ตไหมพี่พี่ ตามนี้ แต่ใคร
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วใช่ไหม ต้องเขย่ากันก่อน เขย่าเชิงงานเข้ามา
อืม
เขย่าเชิงงานเขานี่นี่นี่ ฮัลโหล ฮัลโหล
เขานอนหลับไปแล้ว
ฮัลโหล มันรู้ตัวกว่าจะกว่าเขาจะได้ยินเสียงมันต้องผ่านน้ำผ่านอะไรไปอีก กว่าเขาจะได้ยินเสียงต้องแบบสั่นเขย่าเขาแบบนี้
เห็นชัดเลยพี่พี่เห็นไหมตะเกีย
ต้องเขย่าเขาแบบนี้เขาถึงจะแบบ
นี่ไงเขาบอกว่าเห็นชัดมาก
เห็นนูนขึ้นเลย
เออตะกี้ชัดจริงค่ะตะกี้แบบเป็นไอ้นี่
เห็นลูกดิ้นเนี่ยมีความสุขมากเนี่ยผมนอนจับท้องตลอด มันจะรู้สึกเหมือนมันเขานวดมือเราเนี่ยนิ่งนิ่ง นิ่ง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 
อืมอืม
ฮัลโหลนะดิ้นเหรอ ต้องกวนเขาก่อนดิ้งนิ่งนิ่งคนมีคนมาปลุกแล้วครับ ฮัลโหลฮัลโหลซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ดิ้ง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  มายังฮัลโหล
มาแล้วอยู่เฉย
ฮัลโหล มีมาแล้วดิ้นแล้ว
หายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว เดี๋ยวเขาก็ดิ้นเขาก็ได้กินน้ำเย็นแล้วนะ เขาก็ดิ้น
เห็นไหม เห็นไหม
แต่ท้องตัวเองใหญ่จริงอะ
คาโล <laughs>